น่าทานไหมคะเพื่อนๆน่าทานไหม ร่อนๆเลยนะจ๊ะร่อนๆเลยจ้ะ ไม่ใช่เมลอนนะคะแต่ว่าเป็นไข่ร่อนเดี๋ยวปิดฝาไว้อีกสักนิดให้ไข่สุก ไข่เนี่ยถ้าเราทานดิบ ประโยชน์จะน้อยนะคะถ้าเราทานสุกประโยชน์จะเยอะค่ะ ไข่เรา นี้เราก็จะมาทานอาหารฝรั่งกันจ้ะ วันนี้คอกาแฟก็มานะคะ ลองแบบเบาๆสุกหรือยังเนาะมาดูมาดูจ้า โอ้สุกประมาณนี้เลยนะคะสุกประมาณนี้กำลังดีจ้ะ เราก็จะจัด เราก็จะใช้ฝา หม้อมาปิดไว้สักครู่ เราก็จะใช้ฝา หม้อมาปิดไว้สักครู่เราเลยค่ะ กับเมนู ขนมปัง ตรงไหนก็วางใส่จานของเราเลยนะคะ จัดใส่จานอาหารของเราไม่เข้มมากนะจ๊ะ มีฮอทดอกมีไข่จ้ะ เพิ่มโปรตีนยามเช้า ขนมปังคาร์โบไฮเดรตวางไว้ก่อนนะคะกล้อง <laughs> เอาไข่ขึ้นจากกระทะก่อน กาแฟคาเฟอีนสู้ซ่าสู้ซ่า เรามาทำกันเลยนะจ๊ะ กาแฟคาเฟอีนสู้ซ่าสู้ซ่า เรามาทำกันเลยนะจ๊ะ กาแฟคาเฟอีนสู้ซ่าสู้ซ่า เรามาทำกันเลยนะจ๊ะ เกลี่ยๆให้เข้าไปรอบๆกระทะอย่างนี้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หรือเราจะทำเป็นเมนู นี่ค่ะ ไข่ของเรา เกลี่ยๆให้เข้าไปรอบๆกระทะอย่างนี้นะคะ ไข่ดาวก็ได้นะคะ ทำเป็นเมนูไข่ดาวก็ได้ไข่ดาวฮอทดอกก็ได้นะจ๊ะ วันนี้เราก็จะไปเราเลยค่ะ กับเมนู ขนมปัง ตรงไหนก็วาวไม่เข้มมากนะจ๊ะ มีฮอทดอกมีไข่จ้ะ เพิ่มโปรตีนยามเช้า ขนมปังคาร์โบไฮเดรตไข่ดาวก็ได้นะคะ ทำเป็นเมนูไข่ดาวก็ได้ ไข่ดาวฮอทดอกก็ได้นะจ๊ะ วันนี้เราก็จะปิด กาแฟคาเฟอีน สู้ซ่าสู้ซ่า เรามาทำกันเลยนะจ๊ะ เราก็จะใช้ฝา หม้อมาปิดไว้สักครู่ไหม สดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆ เช้านี้ก็ กาแฟจ้ะ กาแฟ กาแฟ หัดดื่มกาแฟวางไว้ก่อนนะคะกล้อง <laughs> เอาไข่ขึ้นจากกระทะก่อน นี่ค่ะ ไข่ของเรา เลยค่ะ กับเมนู ขนมปัง ตรงไหนก็วางไหม สดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆ เช้านี้ก็ กาแฟจ้ะ กาแฟ กาแฟ หัดดื่มกาแฟ ไม่เข้มมากนะจ๊ะ มีฮอทดอก มีไข่จ้ะ เพิ่มโปรตีนยามเช้า ขนมปังคาร์โบไฮเดรต คลุกเคล้าให้เข้ากัน หรือเราจะทำเป็นเมนู ตอกไข่ลงไปในไข่นะจ๊ะ ตอกไข่ลงไปในฮอทดอก ไม่ใช่ลงไปในไข่ เราก็ไปดูไข่ของเราแล้วทีนี้ไข่จะไหม้หรือเปล่า <laughs> แล้วมัวแต่มาเดินเดินอยู่นี่นะคะ เราก็จะมาดูสวนของเรานะคะ สวนขนุนของเรา มาดูแลว่ามีแมลงมา ตายมาตอดาดในกระทะจ้ะ กระทะเราก็ไม่ต้องมีน้ำมันอะไรมากมายนะคะ จ้ะ ฝาไว้อีกสักนิดให้ไข่สุก ไข่เนี่ยถ้าเราทานดิบ ประโยชน์จะน้อยนะคะ ถ้าเราทานสุกประโยชน์จะเยอะค่ะ ไข่เราก็จะใช้ฝา หม้อมาปิดไว้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาดู ช่วงที่เรารอ ไปดาดในกระทะจ้ะ กระทะเราก็ไม่ต้องมีน้ำมันอะไรมากมายนะคะ จ้ะ ครู่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาดู ช่วงที่เรารอ สุกหรือยังเนาะมาดูจ้า โอ้สุกประมาณนี้เลยนะคะ สุกประมาณนี้กำลังดีจ้ะ เราก็จะจัด เราก็จะมาดูสวนของเรานะคะ สวนขนุนของเรา มาดูแลว่ามีแมลงมา ตายมาต่อไข่ดาวก็ได้นะคะ ทำเป็นเมนูไข่ดาวก็ได้ ไข่ดาวฮอทดอกก็ได้นะจ๊ะ วันนี้เราก็จะไปดาดในกระทะจ้ะ กระทะเราก็ไม่ต้องมีน้ำมันอะไรมากมายนะคะ จ้ะ กาแฟนะคะ หัดดื่มกาแฟจ้ะ กาแฟยามเช้า ลองดูสิจะเป็นยังไง จะสดชื่นแค่ไหน เกลี่ยๆให้เข้าไปรอบๆกระทะอย่างนี้นะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆน่าทานไหม ร่อนๆเลยนะจ๊ะร่อนๆเลยจ้ะ ไม่ใช่เมลอนนะคะ แต่ว่าเป็นไข่ร่อน เดี๋ยวปิดไฟดาดในกระทะจ้ะ กระทะเราก็ไม่ต้องมีน้ำมันอะไรมากมายนะคะ จ้ะ พอไหม สดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆ เช้านี้ก็ กาแฟจ้ะ กาแฟหัดดื่มกาแฟเราเลยค่ะ กับเมนู ขนมปัง ตรงไหนก็วางเราเลยค่ะ กับเมนู ขนมปัง ตรงไหนก็วาง เราก็จะใช้ฝา หม้อมาปิดไว้สักครู่ นี่ค่ะ ไข่ของเรา เอาไม่เข้มมากนะจ๊ะ มีฮอทดอกมีไข่จ้ะ เพิ่มโปรตีนยามเช้า ขนมปังคาร์โบไฮเดรตเราเลยค่ะ กับเมนู ขนมปัง ตรงไหนก็วาง นี้เราก็จะมาทานอาหารฝรั่งกันจ้ะ วันนี้คอกาแฟก็มานะคะ ลองแบบเบาๆ นี้เราก็จะมาทานอาหารฝรั่งกันจ้ะ วันนี้คอกาแฟก็มานะคะ ลองแบบเบาๆ นี่ค่ะ ไข่ของเรา ไข่ของเราจ้า ไปดาดในกระทะจ้ะ กระทะเราก็ไม่ต้องมีน้ำมันอะไรมากมายนะคะ จ้ะ กาแฟนะคะ หัดดื่มกาแฟจ้ะ กาแฟยามเช้า ลองดูสิจะเป็นยังไง จะสดชื่นแค่ไหน ไปดาดในกระทะจ้ะ กระทะเราก็ไม่ต้องมีน้ำมันอะไรมากมายนะคะ จ้ะ นี้เราก็จะมาทานอาหารฝรั่งกันจ้ะ วันนี้คอกาแฟก็มานะคะ ลองแบบเบาๆไหม สดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆ เช้านี้ก็ กาแฟจ้ะ กาแฟ กาแฟ หัดดื่มกาแฟ เราก็ไปดูไข่ของเราแล้วทีนี้ไข่จะไหม้หรือเปล่า <laughs> แล้วมัวแต่มาเดินเดินอยู่นี่นะคะ เราก็จะมาดู เราก็ไปดูไข่ของเราแล้วทีนี้ไข่จะไหม้หรือเปล่า <laughs> แล้วมัวแต่มาเดินเดินอยู่นี่นะคะ เราก็จะมาดู น่าทานไหมคะเพื่อนๆ น่าทานไหม ร่อนๆเลยนะจ๊ะ ร่อนๆเลยจ้ะ ไม่ใช่เมลอนนะ